คุณกำลังประสบปัญหาการเติมเกมใช่หรือไม่ อยากได้ร้านเติมคุ้ม เติมไว เติมได้ง่าย ไม่ยุ่งยากกิจกรขอนำเสนอ Pay to Win ผู้ให้บริการเติมเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมง่ายๆ แค่ใช้ เอ ไอ ดี หรือ ยู ไอ ดี เท่านั้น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 จะรอช้าอยู่ทำไม ถ้าคิดจะเติมเกมต้องที่ Pay to Win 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 Win
สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้อยู่กับกรนั่นเองนะวันนี้เราจะมาอัปเดตสวมใส่กันนั่นเองนะครับผมหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนานนะครับผมมาดูกันซิว่าตอนนี้อัปเดตอะไรกันมาบ้างนะครับต้องบอกว่าในตอนนี้คือมันปลดล็อกเลเวลสองร้อยกันแล้วนะครับรวมไปถึงออร่าธาตุก็มาแล้วด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นก็นี่เรียกได้ว่าแทบจะเป็นปลายทางกันแล้วนั่นเองนะครับผมกึ่งๆแล้วกันปลายทางของขั้นที่หนึ่งอ่ามาดูซิว่าตอนนี้สวมใส่กรทำอะไรกันบ้างนะครับผมมาเริ่มกันที่อันแรกเลยอาวุธอาวุธยังคงใช้เป็นซิกเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือมี Epic Boost หนึ่งขั้นแล้วก็ เอ็กซ์ หนึ่ง สองข้างนั่นเองนะครับหัวเปลี่ยนเป็นหัว Craftman นั่นเองนะครับ Craftman ซิก เอฟ จี บวกสิบห้าอ่ะครับเป็นคิเลตนะครับ boost ตันแล้วนะครับผมออฟเป็นคิคิเลตนั่นเองนะครับซึ่งขอบคุณพี่ตองสำหรับใบเลตมากๆนะครับผมคือเขาไม่ได้ให้ฟรีหรอกเขาจ่ายตังค์เหมือนกันนั่นแหละ <laughs> ชุด Shadow สามรูเหมือนเคยครับผมเอ้ยไม่เหมือนเคยเคยเหมือนเคยบอกว่าล่าสุดกูจำไม่ได้แล้วชุด Shadow เอ็ม เจ็ด สามรูครับผมมือ Shadow Max สอง เอ็ม หนึ่ง ซึ่งจริงๆโคตรพลาดเลยนะใส่เป็น Max เอ็ม เอ็ม สองข้างรองเท้าครับผมรองเท้าเป็นเท้า Shadow M สามรูนะครับผมซึ่ง boost ตันแล้วนะฮะผ้าคลุมไดเฟรมเสกครับผมมอไซค์ อาร์ ดับเบิลยู ออฟแม็กคีหกนะครับ Extreme หนึ่งแต่ Epic เปลี่ยนนะครับตอนแรกเป็นเลทถูกไหมแต่อันนี้เราใส่เป็น M นั่นเองนะครับซึ่งก็โชคดีทีเดียวได้ เอ็ม เจ็ด เลยนั่นเองนะครับคาเนเลียนบวกสิบครับเข็มขัดเสกบวกสิบนะครับชามบวกแอมเบอร์บวกห้าทาริสบวกเก้านะครับขนทองบวกสิบขนเงินบวกแปดแล้วก็ขนดำบวกสิบเอ็ดนั่นเองนะครับผมแหวนใส่แหวนอ่าไทยแลนด์อเวกนะครับผมแหวนคีบวกสองแล้วก็มีแหวนคีบวกอ่าแหวนคีบวกสองอีกวงหนึ่งกับแหวนเลดด้วยนั่นเองนะครับผมหูแวมเคออสเจ็ด สองข้างอ่าหูแวมเจ็ดเคออสสิบ สองข้างครับผมกำไลเซียนาเจาะเกราะซึ่งตอนนี้ตีเคออสได้แล้วนะครับเพราะดันแพนด้ามาแล้วนะข้างหนึ่งตีบวกห้าอีกข้างหนึ่งตีบวกหกครับผมถามว่าทำไมบวกเจ็ดกูกูไม่เสี่ยงนะฮะผมสร้อยอ่าสร้อยเปลี่ยนจากสร้อยเพนเป็นสร้อยโอฟิเดียนะครับผมคริสิบหกเลยนะครับผมแต่เป็น max สามนะเคออสสิบนั่นเองครับชามเล็กอ่าไม่ใช่เขาเรียกบรูซนะหรือเข็มกลัดนะครับผมชิฟเล็กซ่านะครับผมอันนี้เป็นของแจกจาก Adventure Begin นะครับผมจะได้เป็น Ignore Cancel อ่า status ก็จะเป็น Defense นะส่วน status ในชุดไดรูก็จะเป็น All Attack สิบเจ็ด P อ่าเพเนเก้าแล้วก็ปฏิเสธเพเนสามสิบนั่นเองนะครับเรียกว่า balance นั่นเองนะครับ Effector Art Desperado ลอง top ครับผมอันล่างยังไม่ top นะครับส่วน Lock On เป็นอันพอใช้ได้ top ล่างนะครับผม Overfire top บนไม่ top ล่างครับแล้วก็ Tactical Armor top บนไม่ top ล่างครับผมอ่า Artifact ครับผมเปลี่ยนมาเป็น Artifact Attack กับ Attack Rate นะฮะผมส่วนอันที่สองก็จะเป็น Antwilight ซึ่งได้จาก Adventure Begin เหมือนกันนั่นเองนะครับคอสปีไอคอสชุดนะครับผมครับเพเนสิบห้า Magic เอ็ม สอง เพเนสิบครับคอสมอไซค์ All Attack สามสิบคีดาสามปฏิเสธ เอ วี ร้อยแล้วก็ เอช พี สองร้อยครับคอสปีกเป็น All Attack ห้าสิบแล้วก็เพเนสิบห้านั่นเองถามว่าทำไมไม่ทำต่อกูเอาแค่นี้แหละพอใจแล้วนะฮะต่อมาสัตว์เลี้ยงครับผมต่อมาสัตว์เลี้ยงครับต่อมาสัตว์เลี้ยงครับผมก็จะเป็นเหมือนเดิมนะขั้น normal จะเป็น max สองนะครับผมกัน rate สามนะครับ contract ครับผม เอ็ม สอง Attack สิบห้า Pen หนึ่ง Cancel Pen ไอ Cancel คีดาหกนะครับผมขั้น third ครับผม Pen สิบห้า Ignore Resist Crit หนึ่งครับผม Normal Damage สามครับ สุดท้าย Transcendent ครับ All Attack ยี่สิบเจ็ด สองช่อง แล้วก็ Pen หนึ่งช่อง Defense สองช่อง Damage Reduce หนึ่งช่อง Add Damage หนึ่งช่องครับผมแล้วก็ปฏิเสธ Accrue สองช่องนั่นเองนะฮะผมถามว่าทำไมถึงไม่รีให้มันมากกว่านี้ก็รอไอตั๋วเงินครบนะครับผมตั๋วเงินครบเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวเอาไปสุ่มใหม่นั่นเองนะครับซึ่งก็ยังไม่ได้ดีเพิ่มนะ ต่อมาเป็นปีกครับผมเลเวลปีกนะปัจจุบันก็ตัน สามร้อย เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าส่วน a v a l i w a l ส่วน a l i w a l นะครับผม All Attack สี่สิบห้า F อ่าดูดมาดูดเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมขั้น rare นะครับผมเป็น All Attack เจ็ดสิบสองนะครับแล้วก็ดูดเลือดอีกเจ็ด per hit ขั้นสุดท้ายครับผม Ignore Resist Crit หนึ่งแล้วก็ Defense Rate อีก หนึ่งร้อยหกสิบ ครับผมส่วนหน้า Training ครับผมใช้เป็นหน้า พี วี อี ล้วนนะครับก็จะใช้เป็นเพเนนะครับผมเพเนยี่สิบห้าเพเนยี่สิบห้าเพเนสิบห้า All Attack ห้าสิบ All เอ็ม สี่ Normal Damage สองนะครับ Normal Damage หนึ่ง กันล้ม แปด ทะลุกันล้ม สี่ นะครับผม Defense สี่ Defense ยี่สิบสี่ Defense สิบ Ignore Pen สิบหก แล้วก็ Damage Reduce สิบหก ครับผมอันนี้คือที่ใช้นะ ส่วนหน้า พี วี พี นะครับผมก็ตรงกันข้ามเลยก็คือแค่สลับฝั่งเป็น พี วี พี เท่านั้นนะ ก็จะเป็นทะลุเจาะอ่าก็จะเป็นเจาะเกราะ สี่สิบ นะครับ สิบห้า กับสิบกับยี่สิบห้า เอ็ม สี่ Attack ห้าสิบ Normal หก Normal หก นะครับผมก็เป็น Normal สิบสอง นะฮะการล้มไม่ได้อัพนะครับการอ่านการ stun ไม่ได้อัพเลือด แล้วก็การเจาะเกราะ ซึ่งก็ไม่ได้อัพเลยนะ เรียกว่าอัด damage เต็มข้อนั่นเองนะครับผม ต่อมาสเตลล่าครับผมก็ หนึ่งสามห้า สี่น้ำเงินไปที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนสาย สี่ ก็สุ่มหาออฟก็ยังไม่ได้ออฟที่ต้องการเลยนะท่องสี่เนี่ยผมอยากได้เพเนแต่ว่าอาแต่ว่าได้ cancel เพเนมาแล้วหนึ่งแต่ว่าตัวเพเนดิบๆยังยังไม่ได้นะ ก็ไปกันต่อนั่นเองนะจ๊ะ ส่วนคอลเลกชันต้องบอกว่ามีทำเพิ่มมานิดนึงนะครับมีทำเพิ่มมานิดนึงก็จะเป็นหน้านี้ไอ้ Pink Bunny Cyber Bunny นะก็เอายัดสมุดเรียบร้อยได้เพเนเก้ามาใช้นะครับผมมีทำมอมีทำคอลเลกชันมอไซค์นะครับได้เพเนสิบแปดมาอันนี้หมดเยอะมากนะ มีอันไหนอีกเนาะมีแหวนนะครับ อันนี้จะได้เพเนอีก ยี่สิบเอ็ดนะ ซึ่งอันนี้เราทำเสร็จตั้งแต่แรกเลย เราทำเสร็จตั้งแต่แรกแล้วนะฮะผมรวมๆก็จะประมาณนี้ครับผม เหลืออะไรอีกไหม Merit อ่ะ Merit ตอนนี้ก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับผม ซึ่งหน้า Ignore Pen หรือหน้าป้องกันกับหน้าโจมตีเนี่ย เอาออกมาใช้ข้างนอกแบบเต็มสูบเรียบร้อยนะครับผมก็คือจะได้เพเนหกสิบเอ็ด กับ Add Damage หนึ่งร้อยสี่ นะครับผม แล้วก็ Defense หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ Defense หนึ่งร้อยห้าสิบ Damage Reduction เก้าสิบแปด นะ เอามาใช้เป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้กำลังทำหน้า Ignore Accuracy นะครับ ซึ่งเราปลดล็อกมันแล้ว หนึ่ง ช่องนะครับผม ส่วนยังไม่ส่วนที่เหลือเรายังไม่ได้อัพเพิ่มนะ ถามว่าทำไมไม่อัพเพิ่มเห็นมี Merit เป็นพันเลย คือผมรอที่เคลือบครับผม เอาง่ายๆตังกูยังไม่พอนะฮะ ตังพอเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราไปจัดกันแบบเต็มข้อกันเลย ซึ่งจากการประมาณก็น่าจะโดนประมาณสัก สองหมื่น ได้นะฮะ ประมาณนั้นประมาณนั้น แล้วก็ buff ที่ใช้ปัจจุบันก็เป็น Platinum Buff Epic นะครับ status บอกเลยโหดเอาเรื่องนะไม่ว่าจะเป็น Defense เก้าสิบ Attack Rate สี่สิบ Attack Rate สี่ร้อย Crit Dam เก้า Crit Rate หนึ่ง อันนี้โคตรดี Crit Rate หนึ่ง ดูดเลือดหนึ่ง เปอร์เซ็นต์ดูดเลือดอีกสิบเปอร์ hit evasion ร้อยหนึ่ง accuracy ร้อยห้าสิบ เจาะเกราะอันนี้โคตรดีเดี๋ยวมัน reduce เก้าสิบ โอ้โคตรแจ่มเอา attack เก้าสิบ และ amp อีก สาม ซึ่งบอกเลยว่าโคตรเถื่อนแต่แลกกับการที่วันละหมื่น gem นะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวละครของเราในตอนนี้นะณปัจจุบันตอนนี้ก็ถ้าเป็นของเดิมๆเนาะอันนี้ของเดิมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใส่อะไรเสริมนะ ยืนข้างนอกจะอยู่ที่แบบหนึ่งห้าแสนเก้าหรอ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ใช่เหรอวะ ใช่เหรอวะอ๋อถูกแล้วห้าแสนเก้าเอ้ยไม่ถึงเออว่ะเอ้ยเดี๋ยวนะแหวนขาดเออแหวนคิลเลียนปะโทนี่นี่หกแสนแล้วเออก็ว่าทำไมเลขกูหายนี่ก็เลขหกแสนไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนคอสอาวุธใหม่นะซึ่งเราไปจัดมาเป็นคอส Cherry Blossom นั่นเองนะครับผมแหมบอกเลยว่าโคตรสวยนะสวยขนาดที่ว่าไม่อยากเปิดปีกเลยเพราะว่าถ้าเปิดปีกมันจะบังนะเดี๋ยวแบบเปิดให้ดูนี่อ่ะเดี๋ยวแต่คอสเนี่ยคอสฝีคอสน้องผีโอเคนะแต่ว่าปกติผมจะปิดไงเออไม่ชอบแค่แบบปืนมันสวยอะเห็นไหมโคตรแจ่มโคตรว้าวโคตรอลังนะแต่เสียดายถ้าแปลงแบทสาวแล้วมันเปลี่ยนตาม costume ด้วยแม่งแม่งโคตรจะเฟียนะแต่ก็มโนไปอย่างนั้นแหละประมาณนี้นะครับผมสวมใส่เราก็จะประมาณนี้นะส่วนนอกจากนั้นที่ plan ว่าจะทำในอนาคตนอกจาก merit นะยังไม่มีนะฮะพูดตามตรงยังมีอาจจะเป็น Chaos แต่ Chaos กำไรจริงๆผมอยากได้สิบแต่ก็อย่างที่รู้กันคือการตีบวกมันมีความเสี่ยงแล้วยิ่งเป็นเราเนี่ยเรายิ่งไม่ควรเสี่ยงเลยนะครับผมดังนั้นเอาคงจะเอาไว้เท่านี้แหละคงจะเอาไว้เท่านี้แหละใส่ใส่ไปก่อนนะครับให้มันพออึดถึกทนเล็กน้อยว่ากันไปนะประมาณนี้ครับผมช่วงนี้ก็ฟาร์มกันไปนะฮะใครที่กำลังไล่ดันเมลดัสเอ้แมนดารัสก็ระวังกันด้วยนะฮะอย่างที่เห็นในคลิปก็คือเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายในวอลท้ายนะเออก็ขอให้โชคดีนะครับผมใครชอบฝากกดไลค์ให้เป็นกำลังใจด้วยใครจะเติม wallet point ต้องที่สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะวันนี้สวัสดีครับ